สวัสดีทุกคน วันนี้นะเป็นวันที่เราอ่ะเดินทางมา จังหวัดตรังนะ แล้วก็มาเจอฝน <laughs> แล้วก็เราหาโรงแรมนะ เรามากับแฟน แต่ว่าตอนนี้แฟนลงไปซื้อยางปัดน้ำฝน แล้วเราก็เจอฝน แล้วเราก็ไม่มีร้านแต่งหน้า แต่เรามีชุดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็รุงรังมากเลยอ่ะ แต่เป็นว่าเราได้ร้านแต่งหน้าแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นพอถึงคิวแต่งหน้า เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนไปรีวิวร้านแต่งหน้ากันนี่กามีหน้าสดเรานะ เราตื่นตั้งแต่ตีห้า ขอบตาก็ดำ ผิวหน้าก็ไม่เรียบ ถ้าเรามีลูกขอให้ลูกเราออกมาสวย จุ๊บป๊อก
โบ๊ะบะ เรามาถึงร้านแต่งหน้าแล้วนะทุกคน เขานัดสี่โมงครึ่งแล้วก็มาสี่โมงครึ่งตรงเป๊ะ นี่คือการรองพื้นหน้าแล้วก็ทำผมไปแล้ว อย่างน้อยๆก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเสร็จ เสร็จแล้ว <laughs> มาถึงงานแล้ว วับไปไหม นี่เรามาเจอบรรดาเพื่อนๆที่สุดโคตรสุดโคตรรักของเรานะคะ นี่เพื่อนๆเรานะคะ คือเป็นเพื่อนที่แบบว่า <laughs> เชื่อไหมว่าถ่ายรูปยังไงอะ แอคเดียวอะได้หลายรูปอะ ถ่ายเป็นร้อยอะทุกคน ดูสิ เพื่อนรักเราสมัยตอนมัธยมปลายนะคะ ซึ่ง love มาก รักมาก มีอะไรก็เรียกหากันตลอดนะคะ นี่เวอร์ชั่นเต็มตัวนะคะ เป็นไงล่ะ ความสวยนี้ไม่บรรยะบรรยังนะจ๊ะทุกคน ดูสิ อ้าว ส่วนคน เนี่ยนะคะ อายุเท่านี้แล้วก็สามารถแต่งตัวแบบนี้ได้อย่างมั่นใจนะคะ ไม่อาย ไม่เคอะเขินอะไร แหวก แหวกซ้าย แหวกขวา อะ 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 หนึ่ง สอง สาม แชะ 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 <laughs> แชะ แชะไปเรื่อยๆนะคะ แล้วไหนก่อน เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ไหนก่อน ไม่ หาไม่เจอ <laughs> อ่ะ แกวกม่านกันไปก่อนจ้า ยังไม่จบจ้ะ มาละ ถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะคะ สำหรับน้องเบิ้ลแล้วก็น้องหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ยินดีมากเลยที่ได้รับเกียรติมานะ เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญ ก็ขอให้มีความสุขมากๆสำหรับชีวิตคู่นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็มาโพสต่อรูปเดี่ยวก็ไป หันหลังก็ไป โชว์ซองก็ไป อ่ะ ฉันมาจริงนะที่นี่ฉันเช็คอินแล้วไงล่ะ อืม สำหรับคนนี้นะคะ หวานใจของฉัน ขอบคุณมาก ที่มาเป็นเพื่อน ขอบคุณที่ support ขอบคุณที่รอ ขอบคุณทุกอย่างเลย แล้วเราก็ถ่ายรูปกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน แล้วต่อไปนะคะ ก็ถึง นี่บรรยากาศในงานนะคะ หรูหราอลังการมากเลยสำหรับฮอลล์แห่งนี้นะคะ ที่จัดที่โรงแรมธรรมรินทร์ชนะนะคะ ทุกคน งานก็เริ่มตั้งแต่หกโมงจนถึงเที่ยงคืนนะคะ แต่จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะ ไม่จริงค่ะ ตอนนี้เราก็มาชมบรรยากาศเจ้าสาวนะคะ โยนดอกไม้กันก่อน แต่หลังจากนี้นะคะ นุกก็จะไปหา มานะคะ ซึ่งเป็นแม่ของเพื่อนนุกนะคะ ที่ชวน เชิญนุกมางานนี้นะคะ นี่รักมากค่ะ เท่ากับแม่คนนึงเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็มาถ่ายรูปกับเพื่อนนี่ค่ะ ถ่ายร้อยรูปพันรูปเพื่อนคนเดิมเลยค่ะ ถ่ายไปถ่ายมานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็แปลสภาพฮอลล์ที่เราเห็นเป็นห้องแบบจัดเลี้ยงนะคะ มาเป็นบาร์แล้วค่ะทุกคน after party กำลังจะเริ่มขึ้น มี accessory เรียบร้อยนะคะ นี่ไง สวยงามไหมคะทุกคน หน้าแดงหน้าเขียวกันตามๆกัน นี่เพื่อนนะคะ หลังจากที่มา after party นี่เจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวนี่คือแรงดีไม่ตกจริงๆค่ะทุกคน โอ้โห โดบอะไรมาก่อน ควงไวน์ขวดหนึ่งค่ะทุกคน ตลอดงานนะคะทุกคน กินหมดอ่ะ สุดยอดมาก แล้วเต้นไม่มีหย่อน ไม่มีหยุด ไม่มีเหนื่อย ไม่มีพักกันเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นงานที่มันมากนะคะอ่ะ แล้วก็ไปต่อกันอีกมุมหนึ่งค่ะทุกคน นี่ทั้งพี่สาวเจ้าสาว แล้วก็เพื่อนของพี่สาวเจ้าสาว แล้วก็เจ้าสาวนะคะ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะคะ สุดยอด โอ้ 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 มาอีกคนค่ะ เดอะแก๊งค่ะ เดอะแก๊งสวยบริสุทธิ์ของโรงเรียนวิเชียรมาตุค่ะ ตอนนี้กำลัง พอยเท้านะคะ กำลังโชว์สเต็ปค่ะ ยังไงคะ เวลสวยไหมคะ สุดยอดไปเลยนะคะ โอเค สำหรับงาน น้องเบิ้ลในค่ำคืนนี้นะคะ ก็เป็นงานที่มีความสุขสนุกนะคะ โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณเจ้าภาพทุกๆท่านนะคะ ที่เสกสรรให้เกิดงานนี้ขึ้นมา เพื่อให้เราได้พบปะสังสรรค์พูดคุยเม้าท์มอยหอยสังกันนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย <laughs> ถึงที่พักอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็นอนหลับสบายฝันหวานนะคะ อ่า ไปค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ยังขอบคุณไม่หมด ขอบคุณเพื่อนๆ และนี่นะคะ สาวโสดของเรา อ๋อไม่ใช่ <laughs> สามีไม่มาถือว่าโสดค่ะ อ่า ยังไงคะ บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน เป็นกันเองมาก ทุกโต๊ะทุกอะไรนี่คือถึงกันหมดนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็ใกล้กลับแล้วค่ะ กลับจริงละ กลับจริงละ ไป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  ขอบคุณเธอมากนะเธอ ที่รัก จุ๊บจุ๊บ อืม วิดีโอยาวไปหน่อย ลากลับบ้านแล้วยังไม่กลับอีก เอาเต้นกันต่อค่ะ ไงล่ะ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะทุกๆคน ตอนนี้ก็ใกล้เวลาตีหนึ่งละ เราก็กลับบ้านนี่ก็คือ รูปที่ถ่ายกันก่อนจากกันนะคะ เหลือสามคนนะคะ ตอนนี้อยากให้มาครบๆเนาะ คิดถึงจัง กลับบ้านแล้วบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ